อย่างกรณีล่าสุดประเด็นปราสาทที่เกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยนะคะคือก็ไม่น่าเชื่อนะเพิ่งมีการประชุมไปสัปดาห์ที่แล้วและตัวนายกรัฐมนตรีที่หยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่ตอนนี้ไปทำหน้าที่รัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ยได้มีการพูดทำนองว่าทบทวนเรื่องการส่งคืนวัตถุโบราณ
อืม ครับ
แล้วก็ประกาศว่าปราสาททั้ง3ปราสาทเนี่ยอยู่ในดินแดนไทย
อืม
อาจารย์ผ่านมาไม่ถึงอาทิตย์นี้ฝั่งกัมพูชาเขาโต้กลับทันทีนะโต้ทันทีเขาส่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมเขาเนี่ยออกมา1ส่งหนังสือเตือนอุ๊งอิ๊ง
เขาโต้ทันทีนะครับ อืม
ว่าอย่าลืมสิเธอเป็นคนสัญญาเองว่าจะส่งวัตถุโบราณคืนให้ฉันก็เธอนี่แหละตอนที่เดินทางไปเยือนอย่างเป็นทางการน่ะ
อ่า พูดเอง
ไปพูดเอง
อ่า
2เขาโต้กลับมาบอกว่าปราสาทตาเมือนธมที่อุ๊งอิ๊งอ้างก็ใช้คำนี้นะอุ๊งอิ๊งอ้างว่าอยู่ในดินแดนอธิปไตยไทยเนี่ยไม่จริงเป็นแค่การกล่าวอ้างฝ่ายเดียวและไม่มีคุณค่าทางกฎหมาย
อืม
ก็พูดอย่างนี้อาจารย์
อ้าวแต่ทีนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความสงสัยปรากฏว่ามีภาพรั้วกั้นปราสาทตาเมือนธม
ค่ะ
ถูกรื้อออกนะครับโดยเป็นการนำเสนอภาพถ่ายจาก พลโทกนกเนตรคเวสนะในสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่2เนี่ยใส่ชุดเขียวที่อยู่ตรงนั้นแหละครับคือแม่ทัพกนก
ค่ะ
แล้วท่านโพสต์ข้อความว่ายังไงครับคุณเก๋
บอกว่านี่นะคะท่านเขียนเอาไว้บอกว่าผมได้ถ่ายภาพร่วมกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาและผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่4ในสมัยนั้นซึ่งได้ถ่ายภาพนี้ไว้เมื่อวันที่13สิงหาคม 2551 โดยยืนอยู่ที่รั้วทางขึ้นปราสาทตาเมือนธมฝั่งประเทศไทย และก็มีรายชื่อหมดเลยนะคะว่ามีท่านใดบ้างมีพลโทเจียมอนผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่4พลตรีกนกผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารียศในเวลานั้น
ครับ
พลเอกเนียงพาดและตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและพลตรีสเลยดึกยศในเวลานั้นเพื่อเป็นหลักฐานยืนยัน ว่าได้มีแนวรั้วปราสาทนะแนวรั้วกั้นแนวชายแดนบริเวณปราสาทตาเมือนธมก่อนที่
มีจริงๆมีจริงๆรั้วนี้เลยครับ
อันนี้รั้วนี้เลยใช่ไหมอาจารย์ ตอนนั้นคือยังสร้างอยู่แต่ต่อมาได้ถูกรื้อถอน
ครับ
หลังเหตุการณ์ประทะกันระหว่างไทยกัมพูชาปี 2554 เนื่องจากรัฐบาลในขณะนั้นนำโดยนางสาวชินวัตรยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีนโยบายจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเพื่อลดความตึงเครียดบริเวณชายแดนและส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ร่วมกัน
ครับ
เขาก็บอกเลยรื้อออก
ทีนี้ความน่าสนใจก็คือว่า คุณวีระเนี่ยเคยเดินทางไปเดี๋ยวจะถามคุณวีระด้วยเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนี้ที่คนเขมรคนไทยขึ้นไปเต็มไปหมดเลย
ผมไปดูไอ้รั้วนี้ด้วยตัวเองเมื่อปี
แล้วเป็นยังไง
51มันก็มีรั้วนี้จริงๆแล้วมันมี2ชั้น
มันก็มีรั้วอยู่จริงๆสองชั้นด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ชั้นเดียวนะ2 ชั้นนะครับอันนี้อาจจะเป็น
ครับ
ด้านแรกพอลงจากกระไดลงไปจากตัวปราสาทเนี่ยอันนี้อันแรกที่ยืนถ่ายรูป
ฝั่งไทยแล้ว
อ๋อด้านใน
แล้วก็ต่อไปข้างหลังจะมีอีกแบบนี้อีกประมาณสัก20
มีอีก
เมตรก็มีอีกชั้นหนึ่ง
คือเขากั้นไม่ให้กัมพูชาขึ้นมา
นะครับ ใช่แล้วคนกัมพูชาจะขึ้นมาทั้งทหารทั้งประชาชนเนี่ยต้องรอแลกบัตร
อ๋อ
ตอน8 โมงเช้าถึงจะได้ปล่อยเข้ามานะครับต้องจดชื่อหมด
ทีนี้ คนเขาสงสัยว่า รู้ว่าตอนนี้มันหายไปหมดและใครๆก็มาขึ้นได้ทุกวัน
อืม
ทั้งฝั่งกัมพูชาและไทยและถึงขนาดกัมพูชาบอกเป็นของกัมพูชา
อืม
แล้วก็ไปแสดงสัญลักษณ์หลายอย่างจนกระทั่งมีเรื่องพิพาทกันเป็นระยะระยะ
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้คนไทยไปที่ปราสาทตาเมือนธมเต็มเลย
อืม
ตอนนี้นะหลังจากได้ยินข่าวว่าคนกัมพูชาข้ามมาเนี่ยเยอะ
ค่ะ
ก็คนไทยไปบ้าง
อืม
และทำให้เราต้องมาคิดว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมในพื้นที่ที่เรียกว่าราชอาณาจักรไทยเนี่ยถึงปล่อยให้ใครที่ฝั่งกัมพูชาสามารถเข้ามาได้โดยที่ไม่ต้องมีกระบวนการพิธีการ
ค่ะ
ทางกระบวนการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือการตรวจคนที่เป็นคนต่างถิ่นโดยไม่ต้องใช้พาสปอร์ตได้อย่างไร
อืม
น่าสนใจแต่ ผมมาสนใจไอ้ข้อตกลงหยุดยิงเนื่องจากท่านพลโทกนกท่านอยู่ยุคนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมถามท่านว่ามันยิงปะทะกันตอนไหนท่านก็บอกประมาณเมษานะครับ
อืม
ตอนนี้ยังสับสนว่าใครรื้อรั้วกันแน่เพราะไม่มีใครเห็นเอกสารเลย
อืม
เดี๋ยวคุณวีระจะตอบได้นะครับแต่เห็นเอกสารอยู่หนึ่งชิ้น นะครับตอนท่านพลตรี วันชนะใช่ไหม
อืม
สวัสดี
เกิดเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเช็คให้ค่ะ
ท่าน เสเบิร์ด
อ่าอ่าผู้อ่า
ท่านโพสต์เอาไว้โพสต์หนึ่งภาพที่ผมเตรียมเงื่อนไขการหยุดยิงที่ผมส่งให้มีไหมครับนั่นแหละครับซูมใกล้ๆเลยครับผมจะได้อ่าน
ค่ะ
หนึ่ง ข้อตกลงปฏิบัติร่วมไทยกัมพูชาพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมเมื่อไหร่ยังไม่รู้นะเดี๋ยวเราหาข้อเท็จจริงกัน
ค่ะ อืม
หนึ่งฝ่ายไทยยังคงมีเสรีในการปฏิบัติบริเวณปราสาทตาเมือนเหมือนเช่นก่อนการปะทะแปลว่าก่อนเมษาฝ่ายกัมพูชาให้ถอนกำลังกลับไปวางไม่เกินแนวบังเกอร์แปลว่ากัมพูชามีกองกำลังต้องถอยออกไป
เออ
นี่คือมีการปะทะกันแล้วนะสองแนวรั้วไม้ด้านทิศใต้ปราสาทตาเมือนที่ชำรุดจากเหตุการณ์ปะทะ แปลว่าอะไรครับ แนวรั้วนะ แนวรั้วไม้เมื่อสักครู่เนี่ย ด้านทิศใต้ปราสาทตาเมือนที่ชำรุด จากเหตุการณ์ปะทะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติไม่มีการซ่อมหรือสร้างขึ้นใหม่
แสดงว่ารั้วมันโดนยิงเหรออาจารย์
คำถามจริงเหรอ ว่ารั้วมันพังทั้งหมดชำรุดเนี่ย เพราะมีการปะทะ
อืม
ทั้งหมดเหรอ
หรือว่ารื้อ
หรือว่ามีการรื้อ เพราะมันดูแปลกอยู่นะคำถามนี้พอมานั่งอ่านดูเนี่ย
อืมอืม
และที่สำคัญก็คือว่า แล้วถ้าชำรุดจากการปะทะ ทำไมไม่ซ่อม
มันไม่ซ่อมใช่
ข้อที่3ประชาชนกัมพูชาสามารถเข้าเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนได้เช่นเดิมเวลา 9 โมงเช้าถึง 15 นาฬิกาโดยทั้งสองฝ่ายจัดกำลังทั้งสองฝ่ายนะจัดกำลังอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวฝั่งกัมพูชาฝ่ายละไม่เกิน5คน ก็แปลว่ากองกำลังนะ กำลังเนี่ยแปลว่าต้องทหารอยู่แล้วนะ
อืม
ฝ่ายละ5คน สำหรับนักท่องเที่ยวฝ่ายไทยสามารถเข้าท่องเที่ยวได้โดยเสรีห่วงเวลาแล้วแต่ฝ่ายไทยเป็นผู้กำหนด
ค่ะ
แปลว่าเรายืนหยัดใช่ไหม
ค่ะ
ว่าเป็นของไทยไทยกำหนดได้
อืม
4 จุดที่ตั้งปฏิบัติงานของชุดประสานงานทั้งสองฝ่ายตามข้อ3ข้อ3นะ ที่ฝ่ายละ5คนเนี่ยอยู่บริเวณต้นขี้เหล็กด้านทิศใต้ปราสาท
อืม
ปฏิบัติงานร่วมกันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 15 นาฬิกา
ค่ะ
แล้วถอนกำลังออกเมื่อจบภารกิจในแต่ละวันแต่สามารถประสานเข้ามาพบปะกันได้ตลอดเวลาหากมีเหตุอันอาจเกิดความเข้าใจผิดที่อาจนำไปสู่การใช้อาวุธได้
ค่ะ
ผมมีแค่มันนึกดูว่าพอเห็นภาพรั้วเนี่ย มันพังเพราะปะทะจริงๆเหรอ
อ่า
ในเมื่อมันมีพื้นที่ใหญ่นะคุณวีระมันจะพังไปหมดเลยเหรอไม้เนี่ย
มันรอบปราสาทเลยใช่ไหมคะ
แล้วมันซ่อมไม่ได้หรือไง
อืม
นี่คือหนึ่งนะ ข้อที่สองตกลงบันทึกเนี่ยเซ็นวันที่เท่าไหร่ ถึงวันนี้ก็ไม่มีใครเห็นเหมือน JBC ตอนนี้เซ็นอะไรไปเราก็ไม่เห็นนะ
อืม
เอกสารชิ้นนี้ไม่รู้เซ็นวันที่เท่าไหร่ ถ้า เซ็นก่อน เดือนกรกฎาคม 2554 แปลว่าเป็นยุครัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
อืม
ถ้าเซ็นหลังเลือกตั้งแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นหลังรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ก็ต้องเป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
ยิ่งลักษณ์
ชินวัตรอย่าเพิ่งฟันธงตอนนี้แม้จะเป็นข่าวว่าในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์แต่เรายังไม่เห็นเอกสารว่าเป็นฝีมือใครหรือรัฐบาลไม่รู้เรื่อง เป็นเรื่องการเจรจากันระหว่างทหารคุณวีระเชิญครับ
เอาหลักฐานเปิดเลยนะ อันนี้
ชินวัตรในปี 2554 คือผู้ที่อนุญาตให้ทหารเขมรเข้ามาลาดตระเวนร่วมกับพื้นที่ปราสาทตา 10ยังไม่สามารถ ไม่แปลกที่ฮุนมาเน็ตกับแพทองธาร
คุณวีระสรุปก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันฟัง
ก็คือว่าอันนี้นะครับเป็นการเปิดเผยของ
ต่างดึงฝรั่งเศสเข้าร่วมข้อพิพาทใน
อดีตทหารพรานชื่อนายกรกฎเกตแก้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
เปิดเผยนี่ก็เผยแพร่ทางคลิปเลยนะฮะอันนี้
ว่า
ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นคนรื้อ
หรือ
รั้วนี้ออก นี่อดีตทหารพรานกรกฎเกตแก้วเปิดเผย
อืม
ตรงชัดแล้วเป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
เอง ชัดเจนครับ
อันนี้ก็หนึ่งแล้วนะครับก็แปลว่ารั้วมันหายไปจนเกิดการอ้างว่าเป็นดินแดนกัมพูชา
ค่ะ
ก็ในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
ยิ่งลักษณ์หลังจากที่มีคำพิพากษาของศาลโลก
ครับ
จำได้ไหมครับนะ
ในคดีปราสาทพระวิหารตีความเพิ่มเติม
ใน ปราสาทพระวิหาร
ครับ
คราวนี้ อันนั้นมันอยู่กรณีปราสาทพระวิหารมันไม่ได้เกี่ยวกับตาเมือนธมเลย
ก็ตรงนี้เลย
อืมอืม
แล้วทำไมรัฐบาลยิ่งลักษณ์ต้องมาลื้อตรงทางเมืองธมด้วยไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวกันเลย
เห็นไหมยังเนี่ย นะ
แล้วทำให้เกิดคำถามมาอีกเยอะเลยนะ
นะครับ
ครับ
ว่าใครขายชาติตอนนี้
แต่ว่าไปแล้วตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศโต้กลับไทยนะครับ
ค่ะ
ว่าไทยละเมิด MOU 2543 เพราะไม่ใช้แผนที่สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส กัมพูชาถึงต้องขึ้นศาลโลก คำแถลงนี้เกิดขึ้น วันที่ 6 กรกฎาคม 2568 โดยกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาออกแถลงการนะครับ แล้วก็ดำเนินการว่า กัมพูชา บอกว่าฝ่ายไทยต้องยึดแผนที่1 ต่อ 200,000 เพราะอะไรครับเขาอ้างข้อ1คอควายเลย แล้วคนที่อ้างก่อนกระทรวงการต่างประเทศคือใครรู้ไหมฮุนมาเน็ต
อืม
คือเขายึดเลยว่า MOU คุณก็ต้องเป็นแผนที่ตามนี้ เพราะฉะนั้นแล้วฝ่ายไทยจะอ้างว่ากัมพูชาละเมิดเพราะเข้ามาในพื้นที่เขาบอกว่านั่นคือพื้นที่ของเขา มีหลายคนสอบถามมาเยอะนะคุณพี่วีระว่า เราจะยกเลิกได้หรือ คนที่จะตอบได้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว และเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เสปราสาทพระวิหารปี 2505 และต่อมาท่านก็กลายมาเป็น คณบดีคณะนิติศาสตร์ที่ม.รังสิตก่อนจะเป็นคณบดีคณบดีกิตติคุณคณะนิติศาสตร์ม.รังสิตก็คือศาสตราจารย์ดร.สมปองสุจริตกุล
ค่ะ
ทำงานเรื่องศาลระหว่างประเทศบอกเลยว่ายกเลิกได้เรามีคลิป3คลิปให้ชมกัน
ค่ะ
ไปคลิปที่1คำอธิบายจากศาสตราจารย์ดร.สมปองสุจริตกุลเชิญเลยครับ
ไม่มีปัญหาอะไรเรายกทั้งหมดกันเลยเพราะสนธิสัญญานี่ก็เช่นเดียวเราเป็นพุทธใช่ไหมเนี่ยอนิจจังวัตสังขาราเคยได้ยินไหมอันว่าสังขารไม่ทุกอย่างนี่ต้องสิ้นสุดไปกฎหมายระหว่างประเทศก็เช่นเดียวกันทุกอย่างสนธิสัญญาทุกฉบับต้องมีวันสิ้นสุดไม่มีอะไรเลยที่จะยั่งยืนถาวรทุกอย่างมันกำหนดมาแล้วนะและการบอกเลิกนี่ก็ต้องเป็นไปตาม ที่รัฐเขากำหนดไว้ถ้าไม่มีอะไรกำหนดไว้ก็ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็บอกเลิกได้ไม่ได้ยากเย็นไม่ได้เป็นของเสียหายเลยเลยนะครับไอ้คำรวมอะ collective noun เนี่ยนะเขาเรียกว่าภาษากฎหมายระหว่างประเทศเขาเรียกสนธิสัญญาภาษากฎหมายไทยเขาเรียกหนังสือสัญญาอันนี้มันรวมทั้ง MOU รวมทั้งบันทึกช่วยจำทั้งสองจะมันจะอาจจะเป็นทวิภาคีอาจจะเป็นพหุภาคีสองฝ่ายหลายฝ่ายแล้วยกเลิกได้ทั้งสิ้นทุกเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างยกเลิกได้ไม่มีอะไรที่แต่ต้องไม่ได้ยกเลิกไม่ได้นอกจากเขาจะกำหนดไว้ตั้งแต่เดิมว่าอันนี้ให้มีอายุ5ปีก่อนนะถึงจะยกเลิกได้บางคนผมได้ยินบอกว่ายกเลิกไม่ได้นอกจากอีกฝ่ายเขายินยอมเฮ้ยคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าสนธิสัญญาคือสิ่งที่สองฝ่ายตกลงทำกันถ้าเขาฝ่ายหนึ่งตกลงที่ยังไม่ทำอีกแล้วก็ยกเลิกเข้าใจยัง
นี่หนึ่งคลิป ก็คือท่านศาสตราจารย์ดร.สมปองสุจริตคุณ อยู่ในเหตุการณ์ปี
ค่ะ
2505 และบอกว่าเราต้องไม่ยอมรับแผนที่
ค่ะ
MOU มีแผนที่อย่างนี้ไม่ได้อันตราย
อืม
และผมคิดว่าใครเป็นนักกฎหมายแค่ไหนก็ไม่มีประวัติ ที่ทรงเกียรติเหมือนกับท่านศาสตราจารย์ดร.สมปองสุจริตกุลนะ
ค่ะ
คลิปที่2ไปชมกันครับ
แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่จะสัมพันธ์อะไรกับประเทศอื่นนอกจากนายทุนที่เขาคิดจะหาประโยชน์ในการลงทุนนอกจากนายทุนจากใน 5-6 ประเทศที่คิดจะแสวงหาทรัพยากรธรรมชาติของไทยทั้งบนบกและในทะเลเขาก็ยุให้ทำอย่างนี้เพราะว่าเขมรเขาไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเขาทำอะไรไม่ได้ตามคำพิพากษาของศาลแต่นี่เขาจะใช้วิธีขึ้นทะเบียนแล้วแอบเอาเขตแดนไทยก็ไปผสมด้วยอันนี้ไม่ใช่สุ่มเสี่ยงอันนี้เขาอ้างแอบอ้างนี่เรายอมได้ยังไง ยอมไม่ได้ขึ้นทะเบียนผิดอยู่แล้วแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราจะต้องปฏิเสธแผนที่ที่ผิดตัวแผนที่ไม่เป็นปัญหาไอ้เส้นที่เขาลากในแผนที่เขาไม่ได้ลากไปตามที่ตกลงเขาลากโกงแต่โกงโดยเจตนาหรือเปล่าหรือโดยผิดพลาดก็มันน่าจะเจตนานะเพราะเส้นมันจะโค้งไปได้ไงสันปันนามันไม่ได้เกี่ยวกับอย่างนั้นเลยที่เขาลากมันลากตามอำเภอใจแล้วเราจะไปยอมได้ไง
อืม
นี่แล้วก็มีคลิปที่ 3ไปฟังอีกคลิปหนึ่งเลยไหมครับเชิญครับ
ใช่ค่ะไม่
เป็นคนไทยผมยอมไม่ได้คนไทยพูดได้ไงว่ามีพื้นที่เขมรก็ยังบอกพื้นที่เขมรน่ะเขาส่งคนเขมรเข้ามาในเขตของเขมรเขาไม่ได้บอกว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนทำไมไทยไปรับสมอ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนมาแต่ไหนซ้อนอะไรซ้อนกับไทยมันเป็นพื้นแผ่นดินไทยฝั่งไทยของเส้นสันปันน้ำจบแค่นั้นน่ะตามสนธิสัญญาจบไม่มีแผนที่ไม่มีแผนที่นี่จะต้องอธิบายว่าผิดแล้วไม่ควรจะเอามาใช้ทำไมไม่เอาแผนที่แล้วทำไมไม่เอาแผนที่ของฮอลแลนด์แผนที่ของที่อเมริกันเขาทำก็น่าจะทำได้แผนที่ไทยก็ทำได้แต่ผมเกรงว่าแม้แต่แผนที่ไทยก็ทำผิดก็ไปเบี้ยวยกเขตแดนไปให้เขาซึ่งมติของครม.ไม่ได้ว่าอย่างนั้นมติบอกว่าให้ล้อมรั้วไว้แล้วบอกว่านี่เป็นเขตปราสาทพระวิหารแล้วอนุญาตเขาขึ้นมาได้ทางที่ดีก็คือว่าให้เขาถอนไปให้หมดแล้วก็อย่าไปขึ้นทะเบียนอย่าเพิ่งไปขึ้นทะเบียนหาให้มันให้ไปอีก100 ปีข้างหน้าก็พิจารณากันใหม่เพราะตอนนี้มันยังเดือดมากมันร้อนมากแล้วไม่มีประโยชน์อะไรที่เอาขึ้นทะเบียนเพื่อจะเอาชนะตบหน้าไทยกันเล่นๆนี้ไทยจะไปยอมไม่มีใครยอม
อืม